โอ้ สวัสดียามเช้าครับ หมักหมูทอดหมู <laughs> เราอยู่อย่างนี้ก็ อาชีพขับแมคโครนะลำบากแบบนี้นะครับ ดูดิ ก็เช้ามาก็ดีอย่างบรรยากาศในป่ายางก็ เย็นสบายดี นะฮะ ก็ ทอดหมูก่อนที่จะลงงาน ตอนนี้เรากำลังหมักหมูอยู่ เดี๋ยววันนี้เราก็ไปปิดปากบ่อนะครับ ปิดปากสระ นี่นะฮะอาชีพขับแมคโคร ก็จะลำบากแบบนี้นะครับ ไม่ได้นอนอยู่เป็นที่เป็นทางแล้วนะไปทั่วเลย ตรงไหนงานใกล้ๆก็พอกลับได้ก็กลับตรงไหนงาน ไกลมากก็ กลับไม่ไหวก็ต้องนอนค้างนะฮะ ทอดหมู หมูตากแดดปลาตากแดดอะไรเงี้ย ดีมีร่มป่ายางฮะ ร่มดีอยู่ กินยันเที่ยงอะ อุ้ย เรื่องนี้ด้วย โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ